วันนี้กระท่อมชมจันทร์นะคะ มีการกินข้าวด้วยกันนะคะ กับพี่น้องเรา เอ่อเดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะมีร้องรำทำเพลง แต่ตอนนี้เรื่องกินเรื่องใหญ่ใช่ไหมคุณนิด <laughs> แต่ตอนนี้เรื่องกินเรื่องใหญ่ก่อนนะคะ พอดีมาดูทางนี้
เป็นไงกูปอย
หวาน
หวานบอกผู้นั้นก็กินแล้วผู้นั้นก็กินแล้วหวานบอก
กินแล้ว
เดิมหวาน
มันหา มันหาสดๆบ่มีอาจารย์มันได้ซ้ำนี่แหละเพราะว่าไปเฝ้าซื้อหลายแนว
ดีมากเลยนะ
ถ้าจะกิน
อาจารย์สื่อเลยลืมเสียใจจะเผื่อ
เพราะว่าดิฉันก็บ่ได้ถือใจค่ะนี่มันเหี่ยว เพราะว่าจะไปหาสดๆมันมันต้องไปหลายที่ไม่รู้จะไปหาที่ไหน
ก็นี่ละ
อืม เพราะว่ามันซื้อหลายอย่างในเวลาเร่งด่วนนี่โอ้โห
เก่ง
ใส่นี่เด้อ มีอะไรอยู่ให้ยาไม่เก็บอยู่มันเป็นหยังดอก
ตอนนี้นะคะ ทางนี้ก็มี เอ่อน้ำดื่มมีอะไรของเราต้องเสิร์ฟรถเด้อจ้าเด้อคุณเจี๊ยบซอยซอยเหลือจากของรถเด้อจ้า เออมาฝั่งทางนี้บ้างนะคะ ก็มี ลาบมีก้อย
เที่ยวแก้วเออเออเที่ยวแก้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาเสียหาย
ตะแคบเพิ่นกันหน่อยเนาะเขาคือมากินหมองแคบ
เขาห่างกันเขาก็ได้
เออเอาเอาเอาอบอุ่นอบอุ่น วันนี้อากาศไม่หนาวด้วยนะคะ ตอนแรกอาจารย์อ่อนจันทร์บอกว่าเสียดายอากาศหนาวลมหนาวก็เลยอยากให้มาช่วงนี้
จังน้อยหนาวเบิดล่ะ
ฮะ หนาวเบิดแล้ว เออนั่นแหละ
แดดลงนี่ก็หนาวอยู่
ตอนนี้โหยหาลมหนาวมากๆเลยนะคะ หนาวเบิดแล้วพี่น้องเพิ่นว่า เหลือแต่ความร้อนมาเยือนสันว่า โอ้ย กินข้าวกินข้าวพี่น้องจักหน่อยนี่เพิ่นก็สิมีการร้องรำทำเพลงซั่นเด้ กินอิ่มกันเรื่องกินเรื่องใหญ่นะ เรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะ
กินกับเอา
เอาเบิ่งไกลๆกันหน้าผ้านี่ โอ้อูขี้ปลาอูขี้ปลา ซื้อบ่ม่วนอันนี้ก้อยปลาแม่นบ่คะ
เอาก้อยปลาหมดไข่มดแดง
เอ้ยก้อยปลาใส่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยอาหารแม่ คือคักแท้
มาตามมา
ตามน่ะ
วันนั้นทางพุ่นมันยังนอนนั่นจุบ่คะจุ
นี่จูครับ
โอ้
จุ
จุ
พุ่นละหาไปพุ่นละวันเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวไปเอิ้นพญาสาก่อน
เอาเจ้าบ่ไปเอิ้นแล้วบ่ เอ้าบอกให้ไปบอกแล้วตะเวน
นะ บอกแล้วมัน ซุ่ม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 อยู่
มันจุหรือดิบ
เกินที่แบบ ว่าที่ควานวะ
บ่บ่บ่มีไฟเอาเลย
เอา
เอาเลยพอ
ว่างว่าง
พี่น้องกิน มันยากดอกอันนั้น
เออดีดีดี เอาพวกคุณเนาะที่ข้าง
ตอนนี้ก็ เริ่มมีอาหารทานแล้วนะคะ เริ่มสุกบ้างแล้ว ดิบบ้างสุกบ้างสันค่ะ ตอนนี้ที่สวนชมจันทร์ ก็เริ่มมืดแล้ว เริ่มมีไฟนะคะ เดือนไม่หงายนะคะ เดือนไม่หงายไม่ใช่คืนเดือนหงาย คืนเดือนมืด แต่ก็มีแสงไฟและอีกหน่อยคงจะมีแสงดาว เมื่อมืดลงมากกว่านี้นะคะ ป้าก็พามาดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ โอ้ โอ้โห ที่ยังไม่ขึ้นเตาก็มีเด้อจ้าเด้อ นี่ปลาใหญ่พี่น้องปลาข้อใหญ่ โอ้ที่จะสุกได้ทานแล้วก็มีนะคะ โอ้โห เวียนขึ้นมาที่นี่อีก คนสวยถ่ายรูปกัน
ให้ความอบอุ่น
<laughs> ถ่ายอาจารย์เนี่ยเด้อ
จะนั่งรอทานข้าวกับปลา
ค่ะ ปลาจะสุกแล้วตัวหนึ่งนะคะ เอ้ยโอ้ยไม่ยังล่ะ
ฮะยังล่ะดัง หนึ่งเขาหนึ่งเขาหอมหอมหอมเลยนี่เลยสิกินข้าวบักขามเปียกก็สิกินข้าวบักขามหวาน
ใช่หรือเปล่าหวานเท่า
นี่เด้เนี่ย
เออเอามาเนี่ยเอามาบายเขา
ข้าวบักขามหวาน
อู้มันคืออ่อนค่ะแขกได้ไหม
สิกินประชดเนื้อได้บ่
ต้องประชดแล้ว
โอ้มะขามหวานก็มีจ้า
บักขามหวานแข็งแข็ง
บาทีเดียว
กล้วยทิพย์ตัวนี้
อุ้ย
กล้วยอาจารย์อ่อน
อันอย่าลืมปลาลิ้นเท่านะพี่น้อง
ชื่อ
ใส่เพิ่นกระย่างไปเรื่อยๆแล้ว
อันนี้นั้นมาแล้วนะ
เอามาจับเนี่ยอาจารย์มันมันมือ
อันไม่ไม่กินไหนนั่น
กินได้กินไหม
ไม่หรอบ่
มาแล้ว
กินน้ำกันนี่
จับเนี่ย
โอ้ยมันขึ้นเหนียว
อันนี้นี่จับอันนี้ก่อนอาจารย์มันมันเนี่ยมันติดมือ
เป็นยังมันจะเหนียว
มันอ่อน
เขาไหมค่ะ
เอาไหม
เพิ่นเพิ่นเอาเขาไหมคุณปล่อยเพิ่นไปซื้อเพิ่นเอาเขาให้
ยี่หมวยไม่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 
ตุ้มตามไปซั่นแล้วคุณบ่มากินข้าว
มือข้างนี้บวม
อืม
ศอกแตก
ใช่ล่ะ
ศอกเหรอ
พอละเฮ็ดน้ำเฮียไว้เขาว่า โอ้อุดมสมบูรณ์อยู่เนาะจ้าเนาะ
ครับครับครับ เป็นว่ามาเปียบอก เดี๋ยวเอานี่ไปนั่งเลย
ยับมาเปิดนี่ไง ยับมาเปิดน้ำ
ไปเบิ่งซุมนั้นซุมนี้ บ่บ่บ่ฮักหรอกค่ะ อืม เพิ่นว่าตูมตามว่าหัวนอกพื้นว่าซั่นฉันก็ตกใจว่ามันเป็นจังไดล่ะหัวนอกพื้น
คือมันมืนบ่
ตั้งแต่นั่งอธิษฐานกัน
เฮ็ดดี
อื ค่ะ
ไปก็เห็นแต่ไปจิบลง
ผมอยู่บ่
แขนจะดอก
อันนี้ผมบ่นี่
ถ้าคิดว่าเป็นคนอยู่นั้นบ่
ผมเบาๆมัน
ไม่ถ้าอ้วน
เหลือ
ผมบ่แห้ง
แบบอาจารย์ ก็ไม่แน่
ไอพี่น้องเอ้ย มันบอกไม่มา จุจุ
ก็น้ำหนักหลายเด้อ
นี่
อ่ะน้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้ม
น้ำของเราก็ มีอยู่แต่ว่าก๊อกน้ำก็ยังไม่ได้มาที่นี่นะคะ ก็เลยต้อง ไหลเลไหลเลียง <laughs> ตรงใส่กะละมังเนาะเดี๋ยวไปปิดน้ำก่อน